นี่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 ชงเช้งไปดิแตกหนึ่งนี่นี่นี่อยู่ในใต้ดินอยู่ใต้ดินกันเหรอชงเช้งเอ้ยอยู่ในน้ำเอ้ยมันอยู่ใน <laughs> ในถ้ำเหรอในถ้ำเหรอแตกดิแตกสองแตกสอง คำเตือนวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายควรมีวิจารณญาณในการรับชมหรือจักรยานในการขับขี่ก็ได้นะครับน้องๆคนไหนที่อายุไม่ถึงสิบห้าควรมีผู้ปกครอง มารับชมด้วยนะจ๊ะไอ
Hello, motherfucker.
กราบสวัสดีน้องๆทุกคนครับวันนี้พี่ก็จะมาเกรียนคนกับเกม
The Clown Killings Reborn
ครับผม รออะไรล่ะครับเราไปชมกันเลย ก่อนอื่นพี่ก็ต้องรอเข้าแมปก่อนนะครับน้องๆพี่จะไม่รีบนะครับ วันนี้พี่ก็จะเล่นแบบแนวชิลๆนะครับน้องๆ พี่จะขอไม่ตัดคลิปนะครับ ถึงตัดพี่ตัดนิดเดียวอะครับน้องๆโอเค เราแมปไหนดีน้อง
อ๋อ
ออฟฟิศออฟฟิศ จัดดีครับ
ได้ได้ได้
สุ่มสุ่มสุ่ม random random ออฟฟิศออฟฟิศเย็ดแค่ออฟฟิศแล้ว
เฮ้อเฮ้อ
<laughs> น้องพีเอ้ยไม่ใช่น้องต้าดิใช่ปะ
พิต้า
น้องต้าเดี๋ยวพี่ไปยินเอ๋อเลย
ใช่ เออหาเจอหรือเปล่านะ
ปะ เราจะมาเกรียนคนกันอันดับแรก เราไปหาที่ซ่อนคนแต่ละคนกัน
เดี๋ยวมึงโดน
<laughs> อย่างเจ
มึงโดน
นี่เราดูดกัญชามาหรือนี่
เดี๋ยวมึงโดนบอกเลย
นี่อีพี่เปิดไฟปิดเปิดปิด
กูมีหน่วยสอดแนมนะกูมีหน่วยสอดแนมนะ
เปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดอย่างเงี้ยเปิดปิด
เดี๋ยว spot จุดให้เดี๋ยว
นี่นี่นี่
spot จุดให้
อีพี่บอกให้มันอยู่ไหนอีพี่เปิดไฟฉายเลย นี่แหละ
ไปดีกว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยเลย
นี่แหละ ส่องไฟฉายโชว์นี่ <laughs> มา นี่นี่นี่มาซ่อนเต็มเลยตรงนี้ สปอนตรงไหนน้อง
ตรงไหนพี่แม็ก
น้องสปอนตรงไหน
ผมสปอนตรงใกล้ๆไอ้
เออ
ไอ้
เอาจะละนี่ตามพี่มาตามพี่มา นี่นี่เห็นปะเห็นกำแพงปะเอามีดฟันที่กำแพงอะนี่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 เห็นปะนี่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 ตรงนี้ <laughs> เอามีดฟันที่กำแพง <laughs> ฟัน ตายด้วยเฮีย
เฮ้ยตายด้วยตายมีอีกมีอีกมีอีก
ตายสาม ดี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 สามสามหลักหลัก
อย่างอย่างเชี่ยเลย
เป็นไงเป็นไง
เยอะ
นี่นี่นี่ไอ้นี่ยืนเอ๋อไอ้นี่ยืนเอ๋อเอาออกเกม
อยู่เป็นปาร์ตี้
ไหนไหน ไหนมันไปไหนละไปไหนละ เอาแตกหมดอะเอาแตกหมด แตกหมด อยู่ไหนอยู่ไหนไม่มีแล้ว เหลือกี่คนอะ หนึ่งสอง
เหลือ
สามเหลือสามสามดิ
ห้าคน
เหลือสาม นี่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 ยืนเอ๋อยืนเอ๋อนี่นี่นี่น้องต้า
อาหาร
นี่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 พี่ยืนเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่นี่ยืนเอ๋อนี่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  <laughs> เหลือสองอีกตัวหนึ่ง
พี่พี่กลับมาพี่กลับมามานี่มานี่
ตั้งไหนเนี่ย
พี่กลับมาทางเมื่อกี้กลับมาทางเมื่อกี้มามามาห้องนี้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 
เอเอฟเค เฮีย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ข้างบน
<laughs> จบเดี๋ยวตัวเดียว
เออสองตัวพี่
ฮะสองตัวได้ไงตัวเดียวไหมเออสองสอง ช่องแอร์ป่ะ ไปดูช่องแอร์ <laughs> เดี๋ยวพี่เข้าไปช่องแอร์ ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่หรือเปล่า โอ้ยเฮียหลอนไอสัตว์ <laughs> ตกใจพวกเดียวกัน <laughs> เฮียหลอน
อยู่ไหนอะ
เฮียแค่
ไม่เจอ
ตกใจพวกเดียวกัน
มันต้องมีสักที่มันแอบได้อ่ะ
อันนี้ใครอ่ะ อันนี้ใครอ๋อน้องแช็ค
เอเค
ไหน
เฮ้ยทำไมมันแอบเนียนจังวะเฮ้ยแล้วไอ้กล่องเก่าที่เราแอบอยู่ตรง
ดูแล้วดูแล้วพี่ไม่มี
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเนียนจังวะมันหลบตรงไหน
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย หนึ่งนาทีลอง
มันต้องมีรูปภาพหรืออะไรที่
เอ้ยนี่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 ตรงนี้น้องต้าห้องกระจกห้องกระจก
ตรงไหนตรงไหน
ห้องกระจกนี่นี่นี่อย่างเนียนเลย
ไหนวะห้องกระจกไหนวะ
อยู่ไหนอยู่ไหนออกจากห้องแอร์ไปดิ
อ่า
ห้องกระจกอะห้องทำงานเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปรับ
ไหนวะ
ลองเดินแรนดอมมาเดินแบบสุ่มมาเดี๋ยวพี่เจอเดี๋ยวพี่เรียก
พี่อยู่ไหนอะยังไม่เห็นเลย
ไหนวะ
ออกจากห้องแอร์มา
อ่ะนี่นี่ตามพี่มาตามพี่มา นี่นี่นี่
คนเดียวเหรอ
เออคนเดียวตามพี่มาตรงนี้ตรงนี้ <laughs> อย่างโง่อะมันไปไหนละ ที่เดิมปะนี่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 ลงใต้นี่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 อยู่นี่มันอยู่นี่ อย่างจี้เลยนี่ อย่างจี้หมดแล้ว ต่อไปเรายืนเป็นพระเจ้าเดี๋ยวเรายืนเป็นพระเจ้า
วันมอพี่ขาดหนึ่งมีหนึ่ง
รอเวลาหมด
เหลืออีกคนไม่ใช่เหรอเหลืออีกคน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เอ้ยเหลือคนนึงเอ้ยเหลือคนอ๋อเหลือคนไปไหน
เลคอน
เอ็ก ดี ด้วยนะ ปั่นเราด้วยนะ เขา เอ็ก ดี เราเนี่ยนะ อย่าให้เจอนะ
เอ้ยมันมันรอดมันรอด
มัน เอ็ก ดี ด้วยนะ
ไม่เป็นไรเราก็
อ๋อ มันรอด
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลยนี่
<laughs>
<laughs> บอกแล้วอย่าห่อลิ้นนี่ห่อลิ้นแล้วมันไม่จัด
หอลิ้นแล้วไม่ชัด
ไป
ไม่ได้หอลิ้นเลยนะ ไอ้เหี้ย เย้ เย้
อย่างจี้เลยนี่
เข้าไปนะ โอ้โหทีงี้แม่งเวลา
อย่างจี้เลยนี่
ที่อัดคลิปอยู่จำเนี่ย
อืมอัดอยู่
อัดยาวเลย
ยาวดิยาว ไม่ตัดเนี่ย
ลองเทปเหรอ
ไม่ลองแล้ว ไม่ตัดเลย
<laughs>
ใช่เหรอ
ไม่ตัดจริงๆ เหมือน stream อ่ะ ฮัลโหล นี่นี่นี่
ได้อะไรอะ
map อะไร
ได้อะไร
map ไหนดี
เฮ้ยเบอร์
นี่มา just day
แล้ว
forgotten chat
เว้ยไม่ได้ได้ฟาร์ม
เอา ไม่ได้
ได้ฟาร์ม
เฮ้ย
เออ
โอเค
แย่จัง แย่จัง
เราได้เป็นอะไรนะ กราบ
ก็ The Clouds
จะจัดให้ เนื่องจากเราเป็น The Clown
มีคนอยู่ในฟางเต็มเลย
<laughs>
ฟางอะเต็มเลยเนี่ยในฟางอะ
สงสัยเราเล่นโหดเกิน <laughs> ได้เป็นฆาตกรสักที
เอ้ยเราต้องฆ่าไอ้นั่นให้ได้พี่ไอ
นี่มีเด็กใหม่มา
ไอคนเอ็กซ์
มา
ดี อะพี่
มาย่าหนึ่งอะไรสองสองหนึ่งหนึ่ง <laughs> จะคายหมดเลย
ในฟางหายหมดแล้ว แค่ในฟางหายหมดแล้วแป๊บเดียวเอง
เฮีย ข้า ข้าจะฆ่าเจ้า ข้าจะฆ่าเจ้า
อยู่อยู่ไหนกัน
เฮ้อ น้องๆอยู่ไหนกันน่ะ ข้ามาแล้ว
อยู่มุมไหน
ข้าสปอนมาแล้ว อยู่ไห อ่ะ โอ้
พี่มัน พี่แมงอยู่ไหนพี่แมงเกิดไหน
นี่นี่พี่ผมอยู่นี่
พี่อยู่ในบ้านอ่ะ ใครอยู่ในบ้านวะเออใครอยู่ในบ้านบ้างอ่ะ
บ้านไหน ไม่มีผมอยู่ข้างนอกกัน เข้ามาละ เข้ามาในโกดัง
นี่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 ตรง
ห้องใต้ดินห้องใต้ดิน ห้องใต้ดิน
มีมีพี่มาบ้านฟาร์มดิพี่มาบ้านฟาร์มดิ
มีเหรอ เอ้ย ตรงนี้หนึ่งคน
ไหนว่า
แดงบ้านแดง
โอเค
บ้านแดงนะบ้านแดง
บ้านแดงนะ
โกดังแดง
โอเคเจอแล้วนี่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 ชงเช้งไปดิแตกหนึ่งนี่นี่นี่อยู่ในใต้ดินอยู่ใต้ดินกันเหรอชงเช้งเอ้ยอยู่ในน้ำเอ้ยมันอยู่ใน <laughs> ในถ้ำเหรอในถ้ำเหรอแตกดิแตกสองแตกสอง
Two thousand years later.
มีฟางหญ้าสองคน
นี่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 แตกสามแตกเอ้ย
เอ้ย นี่เช็ค นี่เช็ค <laughs> พี่ในฟางหญ้ามีสองคน
เกือบไปแล้ว ใช่เหรอไหน
อ่ะฮะ
Hello motherfucker เฮ้ยอ๋อมันหนีไปนู่นหนีไปนู่นดิแทงก่อนแทงหนึ่งเอาแทงหนึ่งก่อน แทงหนึ่ง แทงหนึ่ง นี่นี่นี่ไอผู้หญิงไม่เห็นพี่ไอผู้หญิงไม่เห็นพี่ ดีฮัลโหล <laughs> แทงสอง อยู่ไหนเหลืออีกสี่ตัวเหลืออีกตัว
ตามมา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 
ไหนไหน
โกดังแดงมีตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตรงเข้าไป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 
เก็บสอง
หลัง
แทงสามแทงสาม <laughs> อย่างเกรียนนี้ อย่างเกรียน
เดี๋ยวพี่ไหน
อ๋อพี่เจอละอยู่ในฟาร์มนี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยติดบั๊ก อยู่นี่ นี่แน่
เหลือสองคน
หลัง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 บ้านหลังบ้านหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวออกเซิร์ฟไปเลย
<laughs> อยู่ไหนเหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียว
เหลือคนเดียวไอ้เหี้ยไม่อยู่ไหนวะ
เหลืออีกตัวเดียวอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว อ๋อไม่ใช่
ไม่มีแฮะ
ห้องใต้ดินวะอยู่ด้วย
เออว่ะ
เหลือคนเดียวไม่ไปไหนวะ
ไม่มี เนี่ยไม่ในถ้ำมันมีสองทางพี่ดูดิ
เอ้ยพี่พี่เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ในถ้ำใช่ปะ
ในฟางในฟางในฟาง
ใต้ถ้ำในฟางอ่ะ
ในฟาง
อ๋อพี่เจอแล้วหัวใครไม่รู้ ฮัลโหล ฮัลโหลอ๋อเจอละเออฮัลโหลอยู่ไหนเอ่ยในฟางไหน
ฟางฟางฟาง
ไหนพี่ไม่เจอ
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ไหนวะ
เนี่ยตรงผมกระโดดอยู่ตรงหน้าพี่อะ
นู่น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 
ไหน
ออกมาแล้ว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 
ไหนวะอ๋อ
อยู่ฟางฟางแรกฟางแรก
เนี่ยนะ
นู่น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 ตามผมมาตามผมมา
ผู้หญิงใส่ชุดผู้หญิงใส่ชุดผู้หญิง
เอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ผมมาตามผมมา
พี่เจอแล้วพี่เจอแล้วนี่ฮัลโหล
ตามผมมา
พี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว นี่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 แทงไปดิ แตกปะนั่น
เอ้ยอยู่ตรงผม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 ยัง
นู่นข้างหลังข้างหลังนู่นนู่นนู่น
ไม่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 
เอ้ยอย่าอย่าอย่าขวางพี่นะเดี๋ยวพี่แทงผิด
ลง เอ้ยยังยังยังอยู่
ไอ้ฮัลโหลแทงไม่ดิ
ฝั่งแรก
<laughs> แทงไม่ดิ
เรียบร้อย เรียบร้อยลง
เรียบร้อย
ชนะครับ เกรียนไม่เกรียนก็ดูเอา
เรามากันเป็นทีมเลยแต่
เกรียนไม่เกรียนก็ดูเอาน้องๆ เออ เออ
พวกพิมพ์ว่าอะไรกันบ้างวะ ไม่อยากจะอ่านเลย
easy
Easy ก็มา
เราเล่นไปกี่ map ไปเนี่ย
เอ็กดี
สอง map
เอ็กดีนี่โดนฆ่าเลย
<laughs>
เอ็กดีเหรอเอ็กดีเหรอ
เอ็กดีอ่ะ
เอ้ยพี่มีห้องลับอีกที่หนึ่งพี่
พี่ลงไปแล้วแต่กี้พี่เก็บพวกมันหมดก็ในในห้องลับอะที่มันมีน้ำอยู่ใช่ไหม
อันใน
ห้องที่มันมี
ไม่ในบ้านพี่
อ๋อเนี่ย
ห้องใต้บ้าน
อันนั้นอันนั้นก็เก็บไปตัวนึง โอเคครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับไอ